สร้างมา13 ปีแล้ว ไม่เสร็จ ผู้หญิงอยู่ไหนตอนนี้
หนูว่ายังอยู่ที่เดิมหนูก็ยังให้ตรงบ้านที่ไม่เสร็จเหมือนเดิม
การสร้างบ้านข้างหลังเนี่ยบ้านใหม่เนี่ย มีผลทำให้พี่อ้วนเป็นอย่างนี้ไหมคุณลุงรู้ไหม
มีคนเตือนแล้ว
หรอ
บอกว่าถ้าปลูกแล้วจะเสียชีวิต พี่ชายพูด
มีการพูดจริงๆใช่ไหมฮะ แม้กระทั่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์บางสิ่ง
เอาง่ายๆ
ยังเกรง
แม่หนูยังเกรงๆที่จะเดินเข้าไปอ่ะเพราะเมื่อกี้คือตอนพากองกันใช่ไหมหนูก็อยากรู้ว่า อะไรทำไมมันถึงดุขนาดนั้นทำไมรู้สึกถึงแบบ รู้สึกว่าเราต้องเกรงอ่ะ ผู้หญิงชุดดำ
อยู่ไหนครับ
กูจะแปลเป็น ใครก็ได้กูแปลเป็นแม่มึงกูแปลเป็นใครก็ได้มึงจะทำไม
แล้วเขาเป็นคนทำให้พี่อ้วนป่วยไหมครับ
ไม่เกี่ยว
ไม่เกี่ยว แล้วทำไมบ้านหลังนี้ถึงสร้างไม่เสร็จครับ
ก็มันไม่ได้ขอกู